สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ Hello world Hello world ร้อนตับแตกเลยเพื่อนๆนะคะ ร้อนทั้งอาทิตย์เลยนะคะอาทิตย์นี้ร้อนทั้งอาทิตย์เลยนะคะ แล้วอยากจะทักทายเพื่อนๆทุกคนทักทายกันนะคะ วันนี้พี่คิมเล่นสีลิปสติกนะคะ เล่นสีแดง แดงแรงฤทธิ์ แดงแม่มดนะคะ ไม่รู้จะ เอาละอะโฆษณาสปอนเซอร์ก่อนสปอนเซอร์ ใช้ลิปสติกด้วยกันนะคะ มีเจ็ดสีเจ็ดเฉดนะคะ เจ็ดสีเจ็ดเฉด เจ็ดสีเจ็ดเฉด คิมใช้สีนี้แดงสุด สีนี้ แดงสุดๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอ่ะสปอนเซอร์ก็ต้องมีใช่ไหมคะ มาโฆษณาลิปสติกนะคะ ปากแห้งปากเหี่ยวนะปากย่น วันนี้แต่งหน้าสไตล์สาวฝรั่งเศส สาวฝรั่ง แต่งหน้าสไตล์ฝรั่งเศสสาวฝรั่งเศส ทาสีแดงตัวนี้นะพี่กิมทาสีแดงตัวนี้ ตัวนี้ นี่ค่ะสีแดงตัวนี้ เจ็ดสีเจ็ดเฉด นะคะ สี